สวัสดีจ้า มาเบิ่งกับข้าว มาเบิ่งกับข้าวยายนี่จ้ะหลังจาก ดูแลหลานๆป้อนหลาน อาบน้ำกินข้าวเรียบร้อย แล้วก็เป็นเวลาของยาแล้วจ้ะ ข้าวหนึ่งก้อนนะคะข้าวหนึ่งถ้วย ข้าวหนึ่งถ้วย ปลาทอดกับ ยายนี่ก็สิมากินจั่งซี้นะพี่น้องจ้ะ มากินจั่งซี้ กับแก้วน้อยหนึ่งตักออกมาทีละน้อยพี่น้องย่านกินมาเบิดมันสิเป็นเงียนกิน อันนี้ แกงหลานลูกซื้อมาไว้ให้กิน อันนึงกับลูกสาวซื้อมาอันนึงกับลูกไผ่ซื้อมาพี่น้อง คือเห็น พ่อใหญ่ตะกี้ คือเห็นตอนพ่อใหญ่อยู่นำเนาะ ถามว่าพ่อใหญ่อึดกินบ่พ่อใหญ่บ่อึดกินเด้พี่น้องบ่อึดกิน เดี๋ยวข่อยซื้อเดี๋ยวน้องสาวซื้อ ลางเที่ยน้องสาวซื้อมาให้ข่อยเฮ็ด แนวกินเราบ่อึด แนวกินเราบ่อึดพ่อใหญ่ บอกถึงว่าอยู่เฮียนนำข่อยเด้ แต่ว่าข่อยอยู่นำข่อย อย่าดื้อนะคะอย่าดื้อนะคะหลานก็เรียนบึมบัมบัมอยู่ ข่อยนี่ ข่อยก็คือกันล่ะ
เอาไปตรวจงานไปนี่
เขาก็จะกินข้าวไปเดี๋ยวนี้บ่
เออไปยังทำมากินนี่ตะเมงไปขอบคุณพระเจ้าเด้อพระเจ้าแจก โคโลมายังไปก่อนนะ
เขาเจ้าแกกบอกไว้คือหาลงแล้ววะ
ว่าปิดไปโลดมาโลดสิยังแจกให้โคโลขนาดนี่ของตะเมง
โอ้ย ว่าสิกินข้าวเพิ่นเอิ้นไปตรวจงานพะนะ เป็นทั้งผู้จัดเป็นรองประธานเป็นทั้งกรรมการหน้าที่สิไปเฮ็ดก่อนสั่นบ่ทันได้กินข้าวดอก <laughs> เป็นลมก็ค่อยเบิ่งบ่ข่อยเนี่ย
เขาติ้งน้องติ้งน้องมาโดนแล้วนะ
โอ้ยสิเก็บไปก่อนสั่น
กำลังห่างท้องหิงเขา ไปย่างพร้อมกันนะป้าที่ย่างพร้อมกันนะจ๊ะ
เออเด้อเออเดี๋ยวปิดเขาไปก่อนสั่น ปิดถ้วยเขาไปก่อน เนียง นิ่งเอ้ย ออกมาดูเด็กๆให้แม่ก่อนแม่ไปดูงานก่อนเขาเรียกให้แม่ไปดูงาน
ก็เขินดอกพี่ละสิเขิน หนูมีหมูแล้วมา
ออกมานอนกับเด็กๆก่อนแม่ไปดูงานก่อนเขาชวนละ โอ้ย พอสิกินข้าวพี่น้อง ตกลงก็สิเก็บไปก่อน แค่นี้ละจ้ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ แม่ไปดูงานก่อน เขาจะส่งงานละเอาเออ
เด็กๆอยู่ไหน
อยู่ในห้อง เอาไฟก็บ่ติดพี่น้อง ข่อยสิมาหาเสื้อนุ่ง เขาเจ้าสิส่งงานแล้ว ไปก่อน ใส่ถุงเท้าก่อน ใส่ถุงเท้า โอ้ย หน้าที่หลายๆ แต่บ่ได้ว่ามีเงินเดือนเย็นเด้พี่น้อง ซอยหมู่บ้าน คือเฮ็ดเพื่อหมู่บ้าน นุ่งเสื้อก่อน ทำโครงการของเพื่อหมู่บ้านของเฮานี่ล่ะพี่น้องจ้า โอ้ย บ่ทันได้ปิดฮอดคลิปพี่น้องเลย สิ 4 นาที เอาละ รายการ โอเค แม่ใหญ่สอนละ อ้าว คือเป็นจั่งซี้นะพี่น้องเอ้ย พร้อมลงสิตรวจพื้นที่กันพี่น้องจ้ะ แค่นี้ละจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สองรอบแล้ว